คนเป็นเบาหวานทานได้ไหมคะสำหรับข้าวปลาวาฬตัวนี้นะคะ คนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะ มาบอกก่อนว่าข้าวปลาวาฬอันนี้ไม่ใช่ข้าวจริงๆนะคะ เป็นข้าวที่หน้าตาเหมือนข้าว แต่ทำจากเส้นใยพืชแล้วก็สารสกัดจากปลา คนเป็นเบาหวานก็คือทานได้นะคะ เพราะว่าข้าวปลาวาฬเนี่ยไร้แป้ง ซึ่งจะไม่มีคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ซึ่งก็ปลอดภัยต่อคนที่เป็นเบาหวาน แต่ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว และมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆ ก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารก่อนที่จะทาน เรามาพูดถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานกัน ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเขาจะต้องควบคุมน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอาการแทรกซ้อน แต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้ แต่ทานของหวานแล้วก็ต้องงดอาหารในมื้อนั้นๆ แต่ขนมหวานจัดๆเลยอ่ะ คนที่เป็นเบาหวานก็ควรงดนะคะ เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมกวน ขยะขนมหม้อแกง แต่ขนมบางชนิดที่ไม่หวานมาก ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้ แต่ทานได้เป็นครั้งเป็นคราว แล้วก็ต้องแลกกับการที่จะงดข้าวหรืองดของหวานหนักๆในมื้อนั้นๆ เช่น ถ้าอยากทานไอศครีมหนึ่งก้อน ก็ให้งดผลไม้และอาหารทอดในมื้อนั้นๆ หรืออยากกินเค้กไม่มีหน้าหนึ่งอันก็ให้งดข้าวหนึ่งทัพพี มันก็เหมือนกับเป็นการแลกเนาะ คือเราอยากทานของหวาน ในขณะที่เราเป็นเบาหวานเราก็อาจจะต้องแลกมาด้วยการงดข้าวแบบงดปริมาณข้าวในมื้อนั้นๆ แต่ถ้าผู้ป่วยทานข้าวปลาวาฬก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องงดข้าว เพราะข้าวปลาวาฬเนี่ยเขาให้ carb ต่ำมากนะคะ net carb ของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า และข้าวปกติ หนึ่งร้อย กรัมจะให้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ แคลอรี่ แต่ข้าวปลาวาฬ หนึ่งร้อย กรัมให้พลังงานเพียง ยี่สิบหก แคลอรี่เท่านั้น ถ้าถามบุ๊กว่าคนเป็นเบาหวานทานได้ไหมเอ่อจริงๆบุ๊กก็ว่าทานได้นะคะ เพราะว่าเขาทำจากเส้นใยพืชแล้วก็สารสกัดจากปลาและโดยส่วนตัวของบุ๊กอะค่ะ ตัวบุ๊กอะแพ้ข้าวแป้งนมไข่แล้วก็แพ้อาหารค่อนข้างเยอะ แต่หลังจากที่บุ๊กได้ทดลองแล้วเนี่ยตัวบุ๊กเนี่ยไม่แพ้ ส่วนข้อมูลอาหารของผู้ป่วยเบาหวานที่อ้างอิงไปตอนต้นคลิปอ้างอิงมาจากโรงพยาบาลพญาไทค่ะ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้าวปลาวาฬอีกหรือใครอยากรู้ว่าบุ๊กเนี่ยทานข้าวปลาวาฬแล้วเป็นยังไงบ้างหรืออยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้เลย